สวัสดีครับผมพัด Gadget Vader ครับ วันนี้ครับรีวิวกระเป๋าจากแบรนด์ NIID ครับ รอบที่แล้วผมเคยรีวิวกระเป๋าของแบรนด์นี้ไปแล้วรอบหนึ่งนะ คือ NIID Radiant Mega นะครับ ตามไปดูกันได้เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับ ตัวนั้นเนี่ยเป็นกระเป๋าทรง Sling Bag ที่ขนาดใหญ่ใส่ MacBook ได้จุของได้เยอะ บางคนบอกใหญ่ไปครับเทอะทะ อยากได้อะไรที่มันกระทัดรัดกระทัดรัดนะครับ ใส่ของได้แบบพอดีพอดีที่ใช้ในชีวิตประจำวัน เน้นคล่องตัวเป็นหลักมีไหม มีครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสมารีวิวอีกรุ่นหนึ่งนะครับ คือคุณสมบัติเนี่ยตรงตามที่ว่ามาเลย นั่นก็คือ NIID Fino ห้า ครับ เขาพัฒนาปรับปรุงมาอย่างต่อเนื่อง ถึงตอนนี้ก็รุ่นที่ ห้า แล้วนะครับ เรียกได้ว่าเก็บสะสม feedback ต่างๆ ของทางลูกค้านะครับ กลั่นออกมาเป็นรุ่นนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าฟีเจอร์ต่างๆ การใช้งานจะเป็นไงบ้างครับ แจ้งราคาก่อนเลยครับ NIID Fino ห้า ราคา สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทครับ ก็ต้องขอขอบคุณทาง สี่สองห้า ดีกรี ที่ได้ส่งกระเป๋ารุ่นนี้มาให้ผมรีวิวด้วยครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็ไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่หน้าตาแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆเลยครับ อันดับแรกกระเป๋ารุ่นนี้มีด้วยกันทั้งหมด สอง สีครับ คือสีดำ Black Noir กับสีเทา Grey Matrix นะครับ ตัวที่ผมเลือกมารีวิวเป็นสีดำครับ ดูดันเท่ๆดีครับ มาดูลักษณะภายนอกกันก่อนครับ ลักษณะกระเป๋าเป็นทรง sling bag ที่มีลักษณะแบนนะครับ สะพายแล้วเนี่ยแนบไปกับลำตัว แล้วก็การออกแบบของเขาเนี่ยเน้นให้สะพายมันทางด้านหน้าแบบนี้ครับ คือเป็นด้านหน้าที่กึ่งไปทางข้างลำตัวเล็กน้อยประมาณนี้นะครับ แล้วก็บางมากครับ ถ้าเราใส่ของที่มีลักษณะแบนๆตามทรงกระเป๋าเนี่ย คือจะสามารถใส่เสื้อแจ็คเก็ตทับไปบนกระเป๋าแบบเนียนๆไปได้เลยนะครับ คือซ่อนกระเป๋าอยู่ใต้แจ็คเก็ตได้เลยนะครับ เป็นกระเป๋าที่แบบไว้เก็บของส่วนตัวเวลาไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ย เรียกว่าเหมาะเลยมากๆนะครับ แล้วก็หรือถ้าเกิดใส่ของแบบปกติครับ แล้วลักษณะกระเป๋าก็จะปูดๆมาเล็กน้อยนะครับ กำลังสวยนะครับ เรียกว่าสะพายออกมาแล้วก็ดูเท่ๆแนวๆ ไม่เหมือนทรงกระเป๋าแบบคาดอกหรือทรงกระเป๋าแบบสะพายข้างนะ เป็นทรงเฉพาะของรุ่นนี้เลยนะครับ คือเน้นการเข้าถึงของกระเป๋าได้อย่างสะดวกรวดเร็วคล่องตัวนั่นเองครับ สเปคแล้วก็วัสดุที่ใช้นะครับ ขนาดกระเป๋าเนี่ยกว้างสุด สี่สิบสอง เซนนะครับ สูงสุด ยี่สิบสองจุดห้า เซนนะครับ หนา สามจุดห้า เซน คือบางมากนะครับ น้ำหนักกระเป๋าเปล่าๆนะ สามร้อยยี่สิบห้า กรัม ความจุกระเป๋า สองจุดห้า ลิตรนะครับ เนื้อผ้าเนี่ยมีด้วยกันสองแบบ คือถ้าเป็นสีดำเนี่ย เนื้อผ้าจะเป็นไนลอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่หนาไม่บางให้สัมผัสที่แบบสักๆแต่ก็ลื่นๆเนี่ยบอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ดูแน่นหนาทนทานดีครับ แต่ถ้าเกิดเป็นสีเทานะ เนื้อผ้าจะเป็น Eco Polyester ครับ ทั้งสองสีนะครับ เนื้อผ้ากันน้ำได้นะครับ แต่ว่ากันได้แบบละอองฝนหรือแบบน้ำกระเซ็นประมาณนั้นนะครับ ซิปที่เขาใช้เนี่ยเป็นซิป วาย เค เค อย่างดีเลยนะ เป็นแบบที่มีห่วงเอาไว้จับสำหรับรูดได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็พวกวัสดุอื่นๆที่เอามาทำพวก Buckle หรือตัวล็อกต่างๆเนี่ยดูดีพรีเมียมมากครับ เรามาดูฟังก์ชันการใช้งานต่างๆของกระเป๋าครับ เริ่มที่ช่องแรกครับ ช่องหน้าสุดนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นช่องที่เอาไว้ใส่ของที่เราหยิบใช้บ่อยๆนะครับ อันนี้มันจะมีที่คล้องกุญแจแบบดึงกลับได้ด้วย แบบดึงกุญแจมาใช้ปุ๊บ ปล่อยมันก็ดึงกลับมานะครับ แล้วก็มีช่องไว้ใส่บัตรด้วยนะครับ มันไม่ใช่ช่องใส่บัตรธรรมดานะ มันจะเป็นแบบ อาร์ เอฟ ไอ ดี blocking ด้วยครับ คือป้องกันการโจรกรรมข้อมูลบัตรเครดิตของคุณได้นะครับ อันนี้ปลอดภัยหายห่วงเลย แล้วก็กลไกการปิดกระเป๋าเนี่ยมีสองระบบเลย คือเป็นทั้งซิป แล้วก็แบบแถบแม่เหล็กด้วยนะครับ เผื่อเราลืมรูดซิปเนี่ย จังหวะเร่งรีบเนี่ยลืมรูดซิป ยังมีแม่เหล็กปิดให้อีกชั้นหนึ่งครับ กันของหล่นโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะครับ ถัดมาจากช่องหน้าสุดเนี่ยขึ้นมาข้างบนนิดนึง ตรงนี้จะมีช่องสำหรับใส่มือถือนะครับ สังเกตดูมันจะมีแถบโลโก้อยู่ เป็นแผ่นโลหะ เป็นแผ่นป้ายโลหะนะครับ เป็นเหลี่ยมๆเท่ดี แต่ว่าสกรีนเป็น NIID Radiant ซะอย่างนั้นนะครับ ไอช่องใส่มือถือตรงนี้เนี่ยเป็นช่องเปิดแบบแม่เหล็กนะครับ ให้เราหยิบมือถือใช้แบบสะดวกสะดวกนั่นเอง ช่องนี้ก็มีความลึกอยู่พอสมควรนะครับ ผมเอามือเนี่ยล้วงเข้าไปได้ทั้งมือแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เราเนี่ยสามารถใส่ขนาดมือถือเนี่ยขนาดปกติอย่างพวก iPhone สิบหก Pro แบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปทั้งเครื่องแบบนี้เลยนะครับ ใส่เข้าไปแล้วเนี่ยสามารถปิดแถบแม่เหล็กได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นมือถือที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับ อย่างตรงเนี้ยผมมี Samsung เอ ห้าหก นะครับ ขนาดก็จะพอๆกับ เอส ยี่สิบห้า Ultra หรือ iPhone สิบหก Pro นะครับ ก็สามารถใส่เข้าไปได้ทั้งเครื่องเช่นเดียวกันนะครับ เนี่ยก็เรียกว่าพอดีพอดีเลยแหละ แล้วก็ยังสามารถปิดแถบแม่เหล็กได้ด้วยครับ ช่องถัดมาคือช่องเซอร์ไพรส์ของกระเป๋าใบนี้ครับ ไม่นึกไม่ฝันว่ากระเป๋าทรงแบนๆแนบลำตัวใบเล็กๆกระทัดรัดแบบนี้เนี่ยจะมีช่องแบบนี้ครับ คือช่องภายนอกแบบตาข่ายนั่นเอง ไอ้ช่องเนี่ยมันสามารถใส่ของที่มีลักษณะเป็นทรงกระบอก เช่นขวดน้ำเล็กๆ ร่มพับหรือขาตั้งได้นะครับ คือมันสามารถขยายช่องออกมาได้ในรูดซิปขยายออกมาได้ปุ๊บเนี่ย เห็นไหมช่องมันจะใหญ่พอสมควรเลยนะ ใส่ร่มได้แล้วก็จะมีสายรัด ให้เราสามารถรัดของให้มันกระชับได้ด้วยไม่หล่นง่ายๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้งานไอ้ช่องนี้นะครับ เราสามารถรูดซิปปิดไปก็เรียกว่าดูไม่ออกเลยว่าจะมีช่องนี้อยู่ คือมันแนบไปกับกระเป๋าแบบเนียนๆเลยครับ ต่อไปก็มาถึงช่องหลักของกระเป๋านั่นเองนะครับ ขนาดเนี่ยจะใหญ่ประมาณนึงนะ ใส่หนังสือสมุดโน้ต iPad mini หรือ Nintendo Switch ได้นะครับ แล้วก็มันจะมีช่องเอาไว้จัดระเบียบ ใส่พวกกระเป๋าสตางค์ปากกาหรือการ์ดต่างๆได้ครับ เพื่อแยกของใช้เป็นสัดส่วนไม่ปะปนกันครับ มาถึงช่องสุดท้ายของกระเป๋าครับ เรียกว่าช่องนี้นี่คือช่องทีเด็ดเหมือนกัน เป็นช่องลับนั่นเองนะครับ เอาไว้สำหรับใส่ของสำคัญอย่างเช่นพาสปอร์ต หรือว่าเงินสด หรือว่า credit card อะไรเงี้ยพกติดตัวเวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าช่องนี้เนี่ยมันอยู่ด้านหลังของกระเป๋าครับ เวลาใช้งานเนี่ยมันจะแนบไปกับลำตัวของเราเลยนะครับ มันอยู่ตรงพุงเราเงี้ย ไม่มีทางที่จะ มาล้วงกระเป๋าไปได้แน่ๆครับ มีวิธีเดียวที่จะล้วงได้คือ เอาไม้ตีหัวให้เราสลบ แล้วก็ขโมยกระเป๋าเราไปทั้งใบเลยครับ พูดถึงฟีเจอร์ของการใส่ของไปแล้วเนี่ยมาพูดถึงฟีเจอร์การปรับสายบ้างนะครับ การปรับสายเนี่ยจะมีกลไกการปรับสายแบบรวดเร็วนะ สามารถดึงห่วงตรงข้างหลัง buckle ตรงนี้เนี่ยดึงปุ๊บ เพื่อปรับสายให้ยาวขึ้นเนี่ยดึงพรวดปุ๊บ ปรับได้เลยโหเร็วมากนะครับ เวลาหดสายก็สะดวกพอสมควรนะ คือเอามือจับตรง buckle ไว้ให้มั่น แล้วก็ดึงปลายสายออกแรงประมาณนึงเนี่ยก็จะสามารถปรับสายสั้นลงได้นะครับ ถ้าเกิดเราปรับสายสั้นสุดเนี่ยปลายสายมันก็จะยาวมานะครับ ห้อยออกมา ถ้าเกิดรู้สึกเกะกะรำคาญเนี่ยก็มีตัวเก็บปลายสายมาให้ด้วยนะครับ ส่วนตัว buckle เนี่ยเป็นระบบแม่เหล็กที่ปลดล็อกใส่กลับได้สะดวกรวดเร็วมากๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะปลดง่ายครับ แต่ก็แน่นหนาแข็งแรงมากนะครับ คือกระชากก็ไม่หลุดแน่นอนนะครับ ตรงเหนือ buckle ขึ้นไปนะครับ มันจะมีห่วงผ้าอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถเอาแว่นเนี่ยมาห้อยไว้ตรงนี้ได้ครับ เวลาสะพายด้านหน้าเนี่ยสามารถหยิบแว่นตาใช้งานได้อย่างสะดวกครับ ตัวสายสะพายนะครับมีบุนุ่มมาให้ด้วยนะครับ แต่บุแบบบางๆนะครับ ไม่หนามาก สอดคล้องกับการออกแบบครับ คือกระเป๋ารุ่นนี้เนี่ยเขาไม่ได้ออกแบบมาให้คุณแบกของหนักๆเยอะๆครับเขาเน้นของใช้จำเป็นเท่านั้นครับ มาเล่าถึงประสบการณ์การใช้งานกันบ้างนะครับ ผมมีโอกาสใช้งานกระเป๋ารุ่นนี้มาประมาณ สอง สัปดาห์นะครับ ก็ใส่ของไปทำงานไปท่องเที่ยวไปนู่นไปนี่มานะครับ ก็รู้สึกว่า กระเป๋ารุ่นนี้เนี่ยเป็นกระเป๋าที่น้ำหนักเบาแล้วก็คล่องตัวจริงๆนะครับ ขนาดของกระเป๋าเนี่ยสามารถใส่ของใช้จำเป็นได้เป็นอย่างดีครับ ส่วนตัวผมที่ใช้งานก็ใส่กระเป๋าตังค์ปากกานะครับ ใส่ บัตรต่างๆนะครับที่มันอยู่ตรง wallet magnet อะที่ไว้แปะหลังมือถือเนี่ยผมก็ แยกออกมาใส่ในกระเป๋า นะครับ แล้วก็มีแว่นตานะครับ มีสเปรย์แอลกอฮอล์ มีหูฟัง AirPods แล้วก็หูฟังรุ่นอื่นที่ผมพกไปทดสอบบ้างครับ หรือว่าถ้าผมทดสอบ อ่าอย่างที่ผ่านมาเนี่ยทดสอบตัว Smart Watch อย่างเงี้ยก็จะต้องพกเครื่องนับก้าวไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ช่องหน้าเนี่ยก็ใส่พวกยาอมยาดมยาหม่อง กุญแจบ้านกุญแจรถ นะครับ ใส่เศษเงิน ใส่อะไรอะ thumb drive อะไรอย่างเงี้ย ผมเป็นคนพ่อเออเป็นคน ชอบพก thumb drive เวลาก๊อปข้อมูลให้ใครหรือว่า จะไปดูดข้อมูลใครสะดวกดีประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ช่องด้านหลังที่เป็นช่องสำหรับช่องลับใส่ของต่างๆเนี่ยผมก็เอาไว้ใส่พวกเอกสาร นะครับ ที่บางทีเราไปอ่าอย่างผมไปเอารถเข้าศูนย์เงี้ยเขาให้ใบรับรถมาผมก็พับๆใส่ทางข้างหลังนี้นะครับ ใส่ใบเสร็จรับเงินใส่ โน่นนี่นั่นต่างๆนะครับ ก็สะดวกสบายใช้งานได้เป็นอย่างดีครับ ตัวกระเป๋าเนี่ยถูกออกแบบมาให้สะพายมาข้างหน้าเป็นท่ามาตรฐานนะครับ แต่บางทีมันก็ไม่ค่อยสะดวกนะ น้ำหนักมันถ่วงมาข้างหน้า ก็เหวี่ยงกระเป๋าไว้ทางด้านหลังนะครับ พอเราเหวี่ยงไปด้านหลังเนี่ยตัวรองบ่าเนี่ย มันจะไม่ได้อยู่ที่บ่าแล้ว มันจะมาอยู่ประมาณข้างหน้าเรา จริงๆเนี่ยตัวรองบ่าเนี่ยมันน่าจะทำเป็นแบบที่สามารถเลื่อนตำแหน่งได้ จะโอเคกว่านี้นะครับ ไม่ว่าเราจะเหวี่ยงกระเป๋าไปข้างหน้าหรือข้างหลังเนี่ย เราก็จะได้เลื่อนตัวรองบ่าตามไปได้ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ช่องด้านหน้าที่มันมีระบบปิดสองระบบอะทั้งระบบซิปและระบบแม่เหล็กเนี่ย อันนี้มีประโยชน์จริงนะครับ ผมเคยมาแล้วนะครับ วันนั้นไม่รู้อีท่าไหนเนี่ย ใช้งานแล้วลืมซิป ลืมรูดซิปกระเป๋าช่องหน้าสุดเนี่ย พอจะมาใช้จะมาหยิบของทีอ้าว ตายจริง <laughs> เราลืมรูดซิปตั้งแต่เมื่อไหร่วะ อะไรเงี้ย แต่ว่าเดชะบุญนะครับ มันยังมีช่องแม่เหล็ก มันยังมีแถบแม่เหล็กที่มันปิดให้เราอยู่อีกชั้นหนึ่ง ตอนแรกผมนึกว่าของผมตกหายไปแล้ว นึกว่า AirPods หล่นไปแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ย ปรากฏยังไม่หายยังยังอยู่ดีอยู่นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะปิดไม่แน่นปิดไม่แบบสนิทก็ตามทีเนี่ย แต่อย่างน้อยมันก็ยังกันของเราตกหายได้นะครับ ไอ้ที่เก็บปลายสายเนี่ยเวลาใช้งานจริงนะ จะเก็บได้แป๊บเดียวครับ ปลายสายก็จะหลุดออกมาแกว่งต่องแต่งอยู่ดีนะครับ มันน่าจะมีตัวล็อกที่แน่นหนากว่านี้นะ จะเป็นแม่เหล็ก หรือจะเป็นเวลโครแควกๆไปเลยก็ได้ครับ จะได้ไม่หลุดง่ายแบบนี้ครับ สายสะพายนะครับ ปรับให้สั้นสุดก็ยังรู้สึกว่ายาวไปอยู่ดีนะครับ อยากให้สั้นแบบ ระดับเป็นกระเป๋าคาดอกได้นะ แต่ก็ไม่ใช่จุดประสงค์ของกระเป๋ารุ่นนี้ครับ เขาตั้งใจให้เป็นกระเป๋าที่หยิบของใช้งานได้สะดวก เพราะฉะนั้น ตำแหน่งที่อยู่ประมาณตรงเอวเนี่ย ทำให้เราหยิบของได้สะดวกที่สุดแล้วครับ ตัวฐานกระเป๋าตัวนี้ไม่มีนะ เพราะกระเป๋ารุ่นนี้เนี่ยตูดมันจะแบนๆนะครับ มันจะไม่มีฐานที่แบบ กางออกมาได้ ไม่สามารถเอากระเป๋าเนี่ยวางตั้งอยู่บนโต๊ะอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ เราจะต้องวางพิงหรือไม่ก็วางราบไปกับพื้นเท่านั้นครับ สรุปนะครับ โดยรวมเนี่ยผมค่อนข้างชอบฟังก์ชันการใช้งานของกระเป๋ารุ่นนี้ครับ แล้วก็ชอบวัสดุชอบทรงกระเป๋า ขนาดที่กำลังดีนะครับ หยิบของใช้ได้สะดวก ใครอยากได้กระเป๋าแบบขนาดพอเหมาะพอเหมาะใช้งานคล่องตัว เหมาะกับการใช้งานในเมืองทรงเท่ไม่เหมือนใคร ลองดูรุ่นนี้ได้นะครับ ผมทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้แล้วที่ใต้คลิปนั่นเอง ไปกดสั่งกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ใครดูแล้วชอบสไตล์การรีวิวแบบผมที่ไปทดสอบใช้งานจริง แล้วก็มาเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปด้วยนั่นเองครับ ส่วนใครอยากจะสนับสนุนมากกว่านั้น ผมมีปุ่ม Super Thanks อยู่แล้วที่ใต้คลิปครับเลี้ยงกาแฟผมได้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลากันไปก่อนครับ บ๊ายบาย